BYD เปิดตัวมอเตอร์สุดล้ำ 30,511 รอบต่อนาทีเร็วกว่า Tesla S Plaid และ Xiaomi SU7 Ultra BYD เปิดตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนประสิทธิภาพสูงถึง 30,511 รอบต่อนาที และกำลัง 580 กิโลวัตต์ 778 แรงม้าต่อโมดูล ทำให้เป็นมอเตอร์ที่เร็วกว่ามอเตอร์ V8 27,200 รอบต่อนาทีของ Xiaomi ซึ่งติดตั้งใน Xiaomi SU7 Ultra และเร็วกว่ามอเตอร์ 20,000 รอบต่อนาทีของ Tesla S Plaid อีกด้วย มอเตอร์มีแม่เหล็กพลังงานสูง N50 ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแม่เหล็กได้ 18%ช่วยลดการสูญเสียกระแสไฟได้ 44%แผ่นเหล็กซิลิคอนบางเฉียบขนาด 0.2 มิลลิเมตร ช่วยลดการสูญเสียเหล็ก และการออกแบบขดลวดระยะสั้น 10 ชั้น ช่วยลดการสูญเสียทองแดงได้ 21%นอกจากนี้ความแม่นยำของสมดุลแบบไดนามิก ยังได้รับการควบคุมภายใน 50 มิลลิกรัม มาตรฐานอุตสาหกรรมคือ 100 มิลลิกรัม โดยจับคู่กับโมดูลพลังงานซิลิคอนคาย SiC 1500V ที่ BYD พัฒนาขึ้นเอง และเทคโนโลยีสารทำความเย็นระบายความร้อน โดยตรงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกระจายความร้อน น่าแปลกใจที่มอเตอร์นี้จะติดตั้งใน Horn L และ Tank L ซึ่งเป็นรถเก๋งและ SUV ระดับกลางที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในครอบครัวแทนที่จะเป็นรุ่นหรูหราอย่างเช่นยังโอ U9 หรือ U7 ในเวลาต่อมา BYD ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอการทดสอบความเร็ว โดย Horn L ทำความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.7 วินาที และจาก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 4.74 วินาที ส่วน Tank L ทำความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 3.6 วินาที และจาก 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 6.19 วินาที ซึ่งถือเป็นสถิติที่น่าประทับใจมากสำหรับรถครอบครัว เรื่องนี้ทำให้เกิดความกังวลบนโลกอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับปัญหาของเทคโนโลยีที่ล้นจนเกินไปซึ่งแตกต่างออกจาก Xiaomi SU7 Ultra ซึ่งเป็นรถยนต์สมรรถนะสูงที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มวัยรุ่นที่รักความเร็ว ซึ่ง Horn L และ Tank L ถูกมองว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากกว่า บางคนกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนน และตั้งคำถามว่าผู้หญิงวัย 40 ปีที่คุ้นเคยกับการขับรถอย่างเช่น Honda CR-V จะรับมือกับเครื่องจักรความเร็วสูงเช่นนี้ได้หรือไม่เราหวังว่าทาง BYD จะคิดเรื่องนี้ตั้งแต่แรก และตั้งเป้าหมายการทดลองเพื่อปลดล็อกโหมดการขับขี่สมรรถนะสูงสุด เช่นเดียวกับที่ทาง Xiaomi เคยทำ ฝากกดติดตามเราในช่องทางต่างๆ เพื่ออัปเดตข่าวสารยานยนต์ และขอบพระคุณที่รับชม